ทุกคน <coughs> นี่เพลงนันทิดาเพราะมาก ดอกไม้ให้คุณฟังนะให้ฟังนะมันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมมาดูนะนี่ก็เปิดในทุ่งตะวันฉายนะฮะดอกไม้สวยเบญจทรัพย์เบญจมาศ นี่นันทิดากำลังร้องนะทุกคนนะดูซิว่าจะละเมิดไหมคลิปนี้ นันทิดาร้องเพราะมากเพลงนี้เพราะที่สุดในโลกเลยไม่มีใครร้องสู้ได้ เห็นไหมครับทุกคน อันนี้ดอกแพงพวย แต่ถ้าจะไปดอกเบญจมาศสวยๆจะอยู่ฝั่งหนึ่งทุกคนจะใกล้ๆกันนี่แหละแต่มันไหนๆก็มาแล้ววันนี้มาอีกรอบหนึ่งทุกคน มาพามาดูดอกแพงพวยแพงรวยที่เขาแบบตัดต่อพันธุกรรมก็จะเป็นรูปดอกก็จะเปลี่ยนไปไม่เหมือนกับดอกสมัยต้น original สมัยก่อนจะมีสีม่วงกับสีขาวสีชมพูใช่ไหมแต่นี่จะเป็นแบบนี้แล้วรูปร่าง ฟังนันทิดาไปด้วยทุกคนนี่สวยมากวันนี้ก็เป็นวันบวชนะฮะบวชเป็นพันๆรูปเขาจะโรยกลีบดอกไม้ให้พระเหยียบเป็น5-6 กิโลนี่ดอก เบญจมาศสีม่วงอีกแบบหนึ่งทุกคนอีกแปลงหนึ่ง แต่ตรงนู้นจะสวยกว่านะมีดอกบานชื่นด้วยปะฟังเพลงไปนะ มาลุ้นกันนะครับว่าจะโดนลิขสิทธิ์ไหมนี่ฮะเดี๋ยวเขาจะโรยดอกไม้แบบนี้ทุกคนให้พระเหยียบ สวยแล้วก็มีหลวงปู่สดหลวงพ่อสดศักดิ์สิทธิ์นี่ฮะเขาก็จะโรยเป็นระยะทาง 5-6 กิโล พาไปดูดอกเบญจมาศดีกว่า เพราะเนาะนันทิดา มีบานชื่น ชอบมากเลยนันทิดาร้องเพลงนี้เพราะมากเบาๆแต่เพราะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นที่เขาเตรียมโรย ที่จะโปรยดอกไม้ให้พระเดิน เนี่ยจะให้เห็นว่าเป็นระยะทางตรงนี้จะเป็นปลายทางนะเขาจะมาจากตรงนี้กำลังเดินมาจากต้นทางทุกคน 5-6 กิโลเนี่ยทุกคนจ้า นะฮะตามมาคลิปนี้พิเศษจริงๆทุกคน นี่ฮะจะมี4ขั้นตอน นะฮะใช้ปริดกลีบ ก็จะมีเก็บดอกที่มันโตเต็มที่ นี่ครับทุกคน คนก็รอกัน เห็นไหมฮะ ก็จะเตรียมดอกไม้นั่นบานชื่นนะข้างหน้าทุกคนแดงๆกับบานชื่น เห็นไหมครับบานชื่นสีแดงอันนี้ดอกไม้ที่เขาจะเตรียมโรยเดี๋ยวคนจะเดินพระจะเดินมานี่ฮะ ได้บุญมาก เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกทุกคน มันจะเดินมาตามธงแดงเนี่ยเสือแดงอันนี้บานชื่นนะครับไม่ใช่ แพงรวยนะครับ ไปอันนี้เบญจมาศที่เราถ่ายมาเมื่อกี้ไง รถนะ เห็นไหมฮะเรามาตรงกับวันที่มีงานใหญ่ งานบุญอีกแล้วทุกคน นี่กับเบญจมาศ นี่ดอกยังเล็กเนาะ ยังเก็บไม่ได้นี่ยังเก็บไม่ได้ เขาเลยยังไม่เก็บ ตรงบานเต็มที่ เก่งมากเลยนะก็เอาสายพันธุ์ที่ไหนมากว่าจะเพาะได้สูงขนาดนี้นะ มีทุกปีทุกคน เนี่ยสิ ไป เดี๋ยวแบตจะหมดแล้วด้วยจะเอาข้าวไปให้หมาด้วยทุกคน นี่เขามียืมหมวกฟรีร่มฟรีตรงนี้แต่ทุกคนจะคืนด้วยนะจะห้ามขโมยกลับบ้านนะ บริการน้ำดื่มฟรีขนมฟรี น่ารักมากนี่มีไปจนถึงกลางเดือนวันที่15มกราคมทุกปีทุกคน เห็นไหมตรงนี้จะมีงานใหญ่พอดีงานบวชไงบวชธรรมยาตรานั่นเองทุกคนมีทุกปีนะครับ ไปกลับแล้วทุกคนจ้ะและนี่คือทุ่งสวรรค์ตะวันฉายอีกคลิปหนึ่งฝากทุกคนครับทุกคนฝากติดตามเยอะๆให้ครบ10,000 คนไวๆนะครับทุกคนจ๋า จะได้บอกต่อสิ่งที่ดีให้กับชาวโลกร้านที่ดี โรงแรมที่ดีแต่โรงแรมที่ไม่คืนมัดจำค่ากุญแจแบบที่รีสอร์ทที่นครสวรรค์ไม่เอานะจ๊ะ 1,000 บาทยัง ทวงมา2 เดือนแล้วบอกจะให้จะคืนยังไม่ให้เลยทุกคนหายเงียบค่ะแล้วก็โรงแรมเดียวกันนี้นะฮะก็มีข่าวฉาวโฉ่เข้าไปโพสต์ในเพจประจานกันว่า600จ้ะมีอยู่รายนึงก็โดน600ไม่ยอมคืนค่ามัดจำกุญแจให้เขา ไอเราเจอกับตัวเองก็รู้เลยว่าโอ้โห ทำไมรีสอร์ททำให้เสียชื่อจังหวัดได้ฮะ แต่เราก็ได้เรียนรู้ไงว่าอะไรที่เราไปถ่ายบางทีอะไรที่เกิดขึ้นได้อะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่บอกต่อนะฮะทุกคน ไม่บอกต่อ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้